ลองดูตอน ไปเยี่ยมลูก มาหลายหนแล้วไม่ได้ถ่ายนี่ถึงนางพญารี ก็ จะถ่ายตอนขี่เร็วๆขี่สัก120ให้ดู มือเดียว อยู่หน้าวัดเขาน้อย เป็นเขาน้อย ทำท่าเหมือนยาง ก็โอเคใช่ ปรากฏว่า รถยางแตก จะได้แต่เลย ต้องจูงไป จะเดินไป เรียบร้อย ดีแต่เบรกเนี่ย ดีแต่เบรก กับกันสะบัด ฝั่งนี้ นิ่มแต่ ยางรั่ว แถวนี้ไม่มีร้านปะอ้อมีอยู่ขวามือเดี๋ยวไปจูงไปนะครับเดี๋ยวลุงใหญ่จูงไป ปะ ตรงนี้เองประมาณ200 เมตร ไม่ขี่อ่ะเดี๋ยวเสีย มันแตกหน้าร้านกำนันพอดี คงต้องเปลี่ยนแล้วยางใน ลองดูท่า รถลุงใหญ่ น่ากินกาแฟกินแล้ว อยู่หน้าเซเว่นพอดี แต่ใกล้ๆ200 เมตรลุงใหญ่ จูงมา หลังจูงไม่ไหว ก็เลยขี่มา ปรากฏว่าสงสัยว่าจะหมดยางในพังหมดแล้ว ไม่เป็นไรร้อยกว่าบาท120เดี๋ยวเย็นนี้อดข้าวมื้อหนึ่ง120นะ ตังก็อยู่เท่าเก่า ปะ หมวกสวยนะเนี่ย หมวก ดูดิยี่ห้อดีมากเลย หมวกแคนาดา สะท้อนแสง ลมเข้า นี่ใช้ได้ทั้ง จักรยานเมื่อก่อนขี่จักรยานใส่หมวกใบนี้ ตอนนี้ก็ เลิกขี่แล้วจักรยานเพราะว่า ลุงใหญ่คิดว่ารถจักรยานนี่มัน เหนื่อย คือเราขี่ไปแล้วก็มันนะขี่ไปเรื่อยๆเช่นเมื่อวานนี้ขี่ไปเขาเต่าเฮียไผ่มัน แต่ตอนขากลับเนี่ยมันเหนื่อยแล้วไง แล้วเราอายุมาก พอเหนื่อยแล้วมันท้อแท้ไง ลุงใหญ่เลยเลิกขี่ จักรยาน แต่ก็ มีจักรยานอยู่หน้าจอทีวีที่บ้านเครื่องหนึ่ง เป็นจักรยานปั่นอยู่กับที่ ก็ออกกำลังปั่นอยู่กับที่แล้วก็เลิกขี่เลยจักรยานกำลังจะขายแล้วจักรยานลุงใหญ่คันนึงก็10,000 กว่าบาท ก็ โอ้ย ในทีมแรงน่องปรานบุรีเนี่ยมีรถราคา160,000 200,000นะติ่งประสิทธิ์แต้จังที่ขี่รถคันละ200,000 กว่า รถจักรยานจริง ยี่ห้อเทค ใหญ่เห็นชุด ที่ใส่ ชุดหนึ่ง 2-3 พันบาทแต่ไม่มีอะไรเลยเสื้อยืดกางเกงยืด ก็เลย คิดดู ใส่แล้วเหมือนชุดเหมือนเด็กนักเรียนอ่ะเหมือนเด็ก โรงเรียนประจำ ก็เลยเลิกทำ เลิกก็เลย อะไรก็เลยมาขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแล้วก็สวมวิญญาณของการขี่จักรยาน ขี่จักรยาน เปลี่ยนมาขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว มีความรู้สึกว่า ถ้าอยากออกกำลังก็ไปขี่ที่บ้าน จักรยานอยู่กับที่ แต่ถ้า อยากชมวิวก็เอามอเตอร์ไซค์เพราะว่าจะกลับไม่เป็นทุกข์ ขี่จักรยานขากลับเป็นทุกข์มาก ถึงคิวลุงใหญ่ละ กำนันทำให้เอง เยี่ยม
ไม่ได้มากอาจจะแค่หมื่นพันตายแต่
วิ่งดับ วิ่งดับ
นานไหมอ่ะนานไหม
อ่าน
นาน
ไม่ออกก็เช็ค
มันเช็คมันบอกไม่ได้
วิ่งดับ
สัก5 โมง 6 โมง
ครับวิ่งดับ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้วิ่งดับแล้วเย็นเชียบ
เพิ่งพอเมื่อวานยังขี่อยู่แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะออกมาไม่ติดเลย ค่ะ
โอ้เก้าอี้น่า ซื้อกลับไปบ้านว้าวมีโช้คอัพด้วย ว้าว สุดยอด นี้ภูมิปัญญา ช่างใหญ่ ครับวันนี้ช่างใหญ่ก็ บริการเองเลย
อาทิตย์นึงไปอยู่
<laughs> ไม่ได้ไปไหนครับกำนัน
ครับไม่ไป ลูกชายไปงานแต่ง
เอาโช้คมาแล้วก็ทำดูสิ นี้ลุงใหญ่ก็ ขอเสนอให้พี่น้องชาวเน็ตดูว่า สติปัญญาของ ช่างที่ ร้านสุทัศน์ยานยนต์ ปากน้ำปราณบุรี ก็ เอาโช้คมาแล้วก็เอาจานเบรก วงล้อมาประยุกต์กลายเป็นเก้าอี้มีโช้ค นั่งแล้วหมุนได้เด้งได้ โอ้ ชอบมากแน่นอนชอบมากเลย แล้วก็ทนนะเนี่ย ใช้ไปเถอะ อีก100 ปีก็ยังอยู่
ติดแผลไปตลอดเลย
100 ปีอ๋อนี่ผมทำไม่นั่นอย่างคือมันนั้นผมทำ อันเนี้ยออกไปทั่วโลกอ่ะ ผมทำ YouTube ไม่แน่ออนทัวร์
อ๋อ
เดี๋ยวกำลังไปเปิดดู
ดี
ถ่ายส่วนมากถ่ายในป่าแถวแพรกตะเคราะห์แล้วผมเป็นดีเจพูดวิทยุอยู่
อ๋อ
93.25 เมกะเฮิรตซ์
ตรงไหนขึ้น
ตรง โรงแรมผาสุกปราณบุรี
ผาสุกอ๋อ
ของเสี่ยออสโรงแรมผาสุกปราณบุรีอ่ะ
ครับ
ห้อง300ชั้น3
ของจานุยเขาก็ของจานุยก็อยู่หน้าอำเภอ
อ๋อหนุ่ยเพื่อนกัน
ครับ
หนุ่ยเพื่อนกันคือที่เพื่อนกันเพราะว่า เป็นคนบางนกแขวก ที่อัมพวา
จานุยเขาเหมา พี่เล็ก เขาซื้อรายการเลยก็ซื้อเลย
เออ ใช่ เมื่อก่อนนี้ เขาหุ้นกับ พี่เล็กสุนทรเพชร
อ่า
ช่วงหลังนี่พี่เล็กสุนทรเพชรสุขภาพไม่ไหว อาจารย์ผม แก
แต่ก็ต้องมีหลายๆคนเนี่ยแบบว่าทำคนเดียวมันก็ไม่ทัน
จานุยแกก็ เนี่ยอย่างที่ทะเลเนี่ยเครื่องเสียงแกก็มาออกวันนั้นน่ะที่มีกินหอยกินปลาหมึกอ่ะ
วันนั้นผมก็เอา
เออใช่วันนั้นผมก็ผ่านมาผมก็เห็นงาน
งานผมอะ
ใหญ่งานงานกำนันก็ใหญ่นะดู
ที่งานบวช
<laughs>
ผมก็เอาดนตรีแกมา
จานุยฮะ
แกก็หามาจากไหนแล้วแกให้แกติดต่อ
จานุยแกก็รับงานไปทั่ว เดี๋ยวนี้แกขึ้นเสาเปิด
อ้าว
สถานี
แล้วทำสปอร์ตเปล่าวะ
ทำ
เออจาหนุ่ยแกก็ทำสปอร์ตนะ
ใช่
เขาทำสปอร์ต
เมื่อก่อนผมก็จ้างจานุยอะทำ และช่วงหลังผมไปอ่านเอง
เออ
ทำเองได้ก็เลยทำแบบสู้แกไม่ได้หรอก ทำแบบว่าพูดใส่โทรศัพท์ แล้วก็เอา memory ออกไปใส่คอม ก็ โฆษณาอยู่หลายร้านเหมือนกัน ที่ปราณบุรี แต่ช่วงหลังนี้ผมไม่ค่อยเน้นทางเกี่ยวกับวิทยุเท่าไหร่แล้วมาทำ YouTube ได้ตังค์มากกว่ากับนั้น
เนี่ยครับอ๋อ
ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
ทำ YouTube กี้ผมบทมา
ปะพอรถจะจัดอะไรเงี้ย เออแล้ว
วันนั้น ปะไม่ดีปราณบุรี
มีคนเลยนะ
ถ้าสมาชิกต้องการให้ถ่ายยาวๆวันนี้ถ่ายยาวเดี๋ยวถ่าย ก็วันนี้ ติดปฏิดปะต่อกันหลายตอนหน่อย ถ่าย วิดีโอให้ดูทางไปบ้านลูก ถนนนี้ ถนนไปบ้านลูก ก็ไปเยี่ยมลูกครับ หัวอกพ่อเอาเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ต้องไปเยี่ยมเขา วันนี้ก็มีข้าวผัด แม่ยายโชว์ฝีมือ ผัดข้าวผัด ก็ ขโมยไข่แม่ยายไป4 ฟอง หนังไก่อีก1 ถุง แกงขายเหลืออีก2 ถุง หวังว่าลูกคงยังไม่ตื่น กลัวลูกมันจะหิว สงสารลูก ลูกน่าจะชอบข้าวผัด อ้าวรถยางรั่วก็ป่าเองยกให้แล้ว
သူရဲ့ဒီဆိုင်ကယ်ဆိုင်ရှိတယ်ထင်တယ်ဆိုင်ကယ်ဖွင့်လာတာမျိုးမျိုးပဲ
หนูกินข้าวยังลูก แล้วข้าวผัดเอาไปเทให้สุนัข นะ ข้าวผัดพ่อเอาไปเทให้สุนัขนะ ฮะ ข้าวผัดพ่อสวัสดี ข้าวผัดพ่อไปเทให้สุนัขรับประทาน นี่ข้าวผัด
เอาผัดป๊อปคอร์น
ฮะ เทให้สุนัขรับประทานนะ พ่อยังไม่ได้กินข้าวเอาพ่ออุตส่าห์ ทนหิวมา จะมากินข้าวกับลูกเผอิญโชคร้าย รถยางแตก รถยางหลังแตก
ไม่ใครครับ
รถพ่อที่ขี่มา
อ่า เมื่อวานรถคันวีโน่ก็ยางรั่วอยู่นู่นนะนู่นคนเดิน
เลอล้อหน้าล้อหลัง
ล้อหลังเลย
อ้าวล้อหลังแม่เพิ่งไปทำมานี่หว่า เอาหนูเอาไข่ออกนี่
ใช่ครับ
ไข่เนี่ย โอ้โหไข่นี่เยอะเลยเนี่ย โอ้นี่กระเทียม ขโมยไข่มาจาก บ้านนู้นเยอะ ต้องระวังมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวแตก กินไม่ถึงเอาไว้วันพรุ่งนี้ แกงใส่ชามให้พ่อดิ แกงกับหนังไก่ข้าวเดี๋ยวพ่อทำเองดีกว่าไม่ต้อง กินข้าวเพิ่งอิ่มเหรอ
ครับไม่มีครับ
พ่อกินต่อ
เอาไม่อาบน้ำใช่ไหม
ว้าวมีกับข้าว เยอะแล้วอ่ะ ชิม แจ๋ว อร่อย
ไม่นอนนะนอนมานั่งอยู่ข้างบ้าน
ที่บ้านเพื่อนลูกเนี่ย เขาทำทอดมันขาย
กลับบ้าน
อ้วนเจ อ้วนไม่พักบ้านรกตลอดอ่ะ พ่อมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ
ไม่เข้าโบสถ์เหรอ
ไปดิเดี๋ยวไป หาชามนั้นก็ใส่ข้าวผัด
น่ะ อ้วนไปหา
นี่ปลาอะไร ครับ กับข้าวเยอะ